ฉะนั้นของทิโบ คูร์ตัวครับปกป้องวินิซิอุส จูเนียร์ถูกจ้องจับผิดตลอดเวลานะครับก็เห็นใจน้องนะครับ ฉะนั้นของทิโบ คูร์ตัวครับนายด่านของเรอัลมาดริดครับปกป้องน้องชายอย่างวินิซิอุส จูเนียร์ครับหลังจากวินิซิอุสเนี่ยถูกจ้องจับผิดมากเกินไปซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ยุติธรรมต่อทางวินิซิอุสเองนะครับ คูร์ตัวครับนายทวารของมาดริดเนาะกล่าวปกป้องวินิซิอุส จูเนียร์ว่าถูกจ้องจับผิดมากนะครับหลังตกเป็นเป้าวิจารณ์เกี่ยวกับปฏิกิริยาของทางวินิซิอุสต่อการปฏิบัติอย่างไม่เป็นมิตรในเกมกับเกตาเฟ่นะครับตามการเปิดเผยกับเดียริโออาร์สเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับ สนั่นของกูตัวครับก็บอกว่า อ๋อมันไม่ง่ายเลยนะ ตอนหนึ่งปีที่ผ่านมาหลายคนต่างล้อเลียนวินิซิอุส จูเนียร์เขาไม่ได้ทำอะไรผิดเขาลงสนามและพวกเขาก็ต่อต้านวินิซิอุส จูเนียร์มันเป็นเรื่องปกติที่เขาจะต้องตอบโต้ พวกเขาจ้องจับผิดวินิซิอุสตั้งแต่ต้นเกมและเขาทำให้ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกไม่สบายใจเขาตอบโต้ได้ดีการเข้ามาของเขาทำให้เราอันตรายมากขึ้นสำหรับวินิซิอุสนะพวกเขากำลังจ้องจับผิดนักเตะรายนี้อยู่ มันไม่ยุติธรรมกับวินิซิอุสมากเขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมและต้องทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปเขาเริ่มต้นฤดูกาลได้อย่างยอดเยี่ยมและผมคาดหวังว่าจะเจอเรื่องทำนองเดียวกันนี้อีกครั้งในวันพรุ่งนี้แล้วก็วันอาทิตย์ อย่างไรก็ตามครับกูตัวเนี่ยยังกล่าวชื่นชมวินิซิอุสที่พัฒนาความแข็งแกร่งด้านจิตใจแล้วก็ความสามารถในการถ่ายทอดความดุดันออกมาอย่างสร้างสรรค์ในเกมครับ กูตัวก็บอกว่า มันไม่ง่ายเสมอเมื่อในสนามเป็นอุปสรรคต่อคุณเมื่อนักเตะสร้างปัญหาให้คุณเขาพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆหากเขาเรียนรู้ที่จะรับมือกับความขัดแย้งและทำให้ฝ่ายตรงข้ามเสียขวัญเนี่ย เดียโก้คอสตาเคยทำให้กองหลังพรีเมียร์ลีกบ้าคลั่งเขาทำแบบนั้นเพราะถ้าวินิซิอุสทำแบบนั้นเนี่ยมันก็คงจะสมบูรณ์แบบสำหรับเรามากๆสิ่งสำคัญคือเขาต้องมีความมุ่งมั่นและเล่นไปตามเกมเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกนะครับ อันนี้คือสิ่งที่จิบุกุตัวนะครับได้เปิดใจเกี่ยวกับวินิซิอุส จูเนียร์นะฮะ นายใหญ่ของมาดริดเองก็ชื่นชมทัศนคติของวินิซิอุสเหมือนกันนะครับ ชาบิรอโซกุนซือมาดริดครับกล่าวชื่นชมผลงานแล้วก็ทัศนคติของวินิซิอุสพร้อมอธิบายผลที่ทำให้เขา drop วินิซิอุสเป็นตัวสำรองในเกมบุกชนะเกตาเฟ่ หนึ่งศูนย์ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา จากนั้นอลอนโซก็กล่าวครับบอกว่า เหตุผลคือวินิซิอุสเป็นนักเตะแล้วก็มีพื้นฐานที่ดีมากเป็นคนตัดสินเกมผมดีใจที่เห็นวินิซิอุสมีความสุขแล้วก็มีรอยยิ้มเราคุยกันถึงผลกระทบที่เขาทำและวิธีที่เขาสามารถเปลี่ยนเกมได้เราต้องการให้เขามีสมาธิกับเกมและสิ่งที่เขาทำได้ดีการทำงานแบบวันต่อวันของเขาดีมากและเขาก็ตอบสนองได้ดีมากในเกม นะฮะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่อลอนโซก็ชื่นชมนะครับ ทางด้านของ อ่ากูตัวเนี่ยเขาภูมิใจนะเตรียมลงเฝ้าเสาเกมที่สามร้อยกับเรอัลมาดริดนะครับ ชิบุกุตัวเตรียมลงเฝ้าเสานัดที่สามร้อยกับชุดขาวในเกมดวลยูเว่ในวันนี้บนรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ กูตัวย้ายมาจากเชลซีมาอยู่กับมาดริดตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบแปด แล้วก็กูตัวเองกำลังจะลงเฝ้าเสากับทางชุดขาวแตะหลักสามร้อยเกมในวันพุธนี้ ทางด้านของกูตัวก็บอกว่า ตอนเด็กๆเนี่ยผมฝันว่าจะได้เล่นให้กับเรอัลมาดริดการลงเล่นครบสามร้อยเกมทำให้ผมรู้สึกภาคภูมิใจมากยูเวนตุสทำผลงานไม่ดีเท่าไหร่ในช่วงหลังแต่มันจะเป็นเกมที่ยากสำหรับเรา เราต้องเผชิญหน้ากับมันให้ดีและแสดงให้เห็นว่าเราเล่นในบ้านด้วยความเอาจริงเอาจัง ด้วยแนวทางนี้เราจะได้ผลการแข่งขันที่ดีนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจของทิโบ คูร์ตัวส์นะครับก่อนที่จะเตรียมลงเล่นเกมที่สามร้อยกับทางต้นสังกัดอย่างเรอัลมาดริดนะครับ ก็ถือว่าเป็นคนที่โอ้โหอยู่กับมาดริดมาอย่างยาวนานแล้วก็มีความสุขนะครับ ชาบิโรโซครับเขายกให้เอ็มบัปเป้เนี่ยมีอิทธิพลต่อเกมรุกมาดริดแล้วก็มีอิทธิพลต่อมาดริดมากๆนะครับ เคลียนเอ็มบัปเป้ครับสร้างอิทธิพลต่อเรอัลมาดริดมากขึ้นภายใต้การดูแลของชาบิโรโซทั้งตอนมีแล้วก็ไม่มีบอลนะครับ ชาบิโรโซครับกล่าวชื่นชมคีเลียนเอ็มบัปเป้ว่ามีความสำคัญต่อทีมชุดขาวมากกว่าแค่การทำประตูโดยเฉพาะอิทธิพลที่มีต่อเพื่อนร่วมทีมนะครับ ฉะนั้นก่อนโรโซบอกว่า มันไม่ใช่แค่การทำประตูอิทธิพลของเอ็มบัปเป้มีความสำคัญไม่แพ้กันในแง่ของการที่เพื่อนร่วมทีมเนี่ยคอยติดตามเขาทั้งตอนมีบอลและไม่มีบอลเขากำลังช่วยเราอยู่ คลียันอยู่ในช่วงที่ดีมากในช่วงชีวิตของเขาเขาเป็นคนที่วิเคราะห์เก่ง เขาทำทุกอย่างด้วยเหตุผลและต้องเข้าใจมันเป็นอย่างดีตอนนี้ทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทางในความคิดของเอ็มบัปเป้และนั่นคือเหตุผลที่เขาทำผลงานได้อย่างดี เมื่อขอถูกให้เปรียบเทียบระหว่างคูตัวกับทางอิเก้กาซิยาสผู้รักษาประตูระดับตำนานของชุดขาวอลอนโซบอกว่า คูตัวเนี่ยคือที่สุดในโลกนะเขาอาจจะเป็นโค้ชในอนาคตผมมีประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมกับกาซิยาสผมเลือกไม่ถูกเลยแหละตอนนี้ผมมีชิโบคูตัวแล้วแต่อิเก้กาซิยาสก็คืออิเก้กาซิยาสอลอนโซยังพูดถึงพัฒนาการของกามาวิก้ารวมถึงการปรับตัวของมาสตานโตโนพร้อมแสดงความอดทนแล้วก็ความเชื่อมั่นในศักยภาพของทั้งสองคนเขาบอกว่า ใน ฐานะของผมเนี่ยในการเป็นผู้จัดการทีมนะเราเพิ่งเริ่มต้นกับเอดูอาโดกามาวิก้าเขาเพิ่งลงเล่นได้เพียงไม่กี่สัปดาห์เขาเพิ่งฝึกซ้อมมาสามสัปดาห์เขาไม่ได้ลงเล่นให้มาดริดเป็นเวลานานมากๆและก็เขาทำผลงานได้ดีในหลายด้าน ในฐานะมิดฟิลด์เนี่ยเขามี dynamic และมีความสามารถในการผ่านบอลที่แตกต่างจากคนอื่นมากเราต้องนำความสามารถส่วนตัวของเขามาปรับใช้กับทีม ต่อด้วยการพูดถึงมัสตันโตโนบอกว่า อืมเขาเพิ่งย้ายมาและตอนนี้อายุแค่แค่สิบแปดปีเราจำเป็นต้องลงทุนกับเขาและช่วยเหลือเขาเรายินดีที่ได้เขามาอยู่กับเรานะนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจของทางชาบีอารอนโซนะครับพูดถึงนักเตะภายในทีมอะไรต่างๆนะครับ รวมถึง วินิซิอุสจูเนียร์เอ็มบัปเป้ นะที่พูดถึงกันนะครับ เอ็มบัปเป้นี่ถือว่าขาดไม่ได้เลยนะ มีอิทธิพลต่อราชานุขาวเรอัลมาดริดเป็นอย่างมากเลยอันนี้ก็ต้องยอมรับ